ดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตราคาบอนสีกันนะครับ ผมเผื่อต้นใด ต้นไหนต้นใดโดนใจนะครับ ผมราคาโดนใจนะครับแล้วก็ F กันนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่50 บาทนะครับ ผม F กี่ต้นก็ได้นะครับนะ มีระบบปลายทางด้วยนะครับ ผมนะ ครับกระถางนี้ก็เป็นไม้ด่างนะครับ ออกจะเป็นใบกลมนะครับ ผมไทยใบกลมว่างั้นฮะนะครับ เพราะว่าสะดือประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็ไม้ฟอร์มใหญ่นะครับ แบ่งอยู่ที่ ขออยู่ที่80 บาทนะครับนะเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับนะไม้ลงหัว อันนี้ก็ งานหน่อนะครับ ผมเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ป้ายแบบนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่ ขออยู่ที่120 บาทนะครับ ผม120 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ผมนะฮะลูกไม้นะครับ ด่างใบไทยใบป้อมนะครับ หน้าตาคล้ายๆกับหลายหลายต่อหลายตัวนะครับ ผมนะฮะ ครับกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ เบาๆฟอร์มแม่พันธุ์นะครับนะอันนี้หลอดใหม่ดันอยู่ข้างล่างนะครับ ผมแล้วก็สีจะแหลบทองหน่อยนะครับ ผมนะครับ ด่างเหลืองทองปนเข้ามานะครับ ทรงนี้นะครับ แม่พันธุ์เหมือนเดิมนะครับ แบ่ง100 บาทนะครับนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะรอทำจำนวนนะครับ ไม่ใช่รัตนเทพนะครับ เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ ผมนะครับ ดูสิฮะ นะครับ ด่างครีมครีมนะครับ ผมคล้ายกับรัตนเทพนะครับ ผมแต่ ได้มาตั้งแต่น้อยแล้วครับ เป็นลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้นะครับ ใครจะเอาไปผ่านะครับ ไม่ใช่เพชรเจ็ดสีนะคุณลุงคุณป้านะครับ ผมนะฮะผม F มา F หน่อเข้ามานะเลี้ยงอยู่ 7-8 เดือนแล้วครับนะฮะก็ ลงหัวแล้วนะครับ ผมนะฮะก็พร้อมที่น่าจะผ่าได้แล้วครับผมนะครับ กระถางนี้ผมแบ่งอยู่ที่450นะครับ ผมใครเห็นด้วยก็รับน้องไปนะครับนะฮะไม่ใช่เพชรเจ็ดสีนะครับ ผมอันนี้งานหัวนะครับ ผมทำจำนวนได้นะฮะอัษฎาวุธให้นะครับ อาจจะสูงไปนะครับสำหรับคนที่คิดว่าอุ้ย มันไม่มีชื่อแล้วอัษฎาวุธมันจะสูงไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ ไม่เป็นไรครับผมนะอันนี้ไม้ใบกลมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับ เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ ผมแบ่ง200 บาทนะครับ ผม ไม้ใบกลมมาแรงนะครับ อันนี้ ก็เช่นกันนะครับ ผมนะครับ200 บาทเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ส่วนกระถางนี้ก็เป็น ตีใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ ผมฟอร์มแม่พันธุ์นะครับ ผม100 บาทนะครับ ผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ผมได้มาในนาม หลวงตานะครับผมหลวงตา แผงนะครับผมนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่สวยงามมากนะครับผมสมบูรณ์เหลือเกินนะครับขอ120 บาทนะครับผมนะน่าจะผ่าได้เลยนะครับผมนะครับ หลวงตาเมียงนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผมเอ้ย ขอ120 บาทนะขอสักหน่อยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็น ไม้ <coughs> หัว ก็คือชมพูพานนะครับผมชมพูพานคลองเมืองนะครับผมแบ่ง50 บาทนะครับผมแม่พันธุ์นะครับ อัษฎาวุธเอาไม้มีชื่อมั้งอันนี้เป็นลูกไม้นะครับเดี๋ยวขอลูกไม้ก่อนนะลุงคุณป้าแบ่งเบาๆครับงานหัว คุณพี่คุณน้องนะครับผ่าได้เลยต้นนี้นะครับผม ไม้ด่างกระดูกแตกแบบนี้นะครับผมนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ด่างนะแต่ครั้นี้เวลาเก่า เก่าก็จะกลมกลืนไปอ่ะหลอดใหม่หลอดอันนี้หลอดต่อมาอันนี้หลอดล่าสุดนะครับผมกระถางนี้ขออยู่ที่150 บาทเอาไปผ่านะครับไม้ทรงนี้นะครับถ้าคุณลุงคุณป้าหรือว่าคุณพี่คุณน้องสวนใหญ่ๆต้องการทำจำนวนนะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม150 บาทงานหัวนะครับผมนะครับ ต่อมาก็นี่งานหัวนะครับผม ด่างแบบนี้นะครับผมลูกของมณีลักษมีนะครับผมลูกของมณีลักษมีนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่80 บาทนะครับงานหัว80 บาทนะครับลูกมณีลักษมีนะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวมาดู อันนี้บ้าง <coughs> นะเดี๋ยวเราเริ่มต้นดูจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือแผ่นดินนะฮะแผ่นดินทองนะครับผม สีอาจจะดูแบบเนาะเหมือนแผ่นดินนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าด่างนะอย่างนี้เขาเรียกว่าด่างทองนะครับผม นะกระถางละ150 บาทนะครับจะใหญ่กว่าเล็กกว่าแล้วแต่จังหวะการตัดสินใจนะครับผมใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมนะใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากระถางหมดนะครับก็เลยเอากระถาง เล็กกว่าใส่ให้นะครับผมนะครับฟอร์มก็เลยดูจะแตกต่างกันสักนิดนะครับผม150 บาทแผ่นดินทองแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นไม้ของสวนพิพัฒน์พงศ์ผมได้มา อ่ะจริงๆแล้วได้มา200 บาทนะครับ เล็กๆเลยนะครับผมเห็นว่าด่างแบบ เนาะไม้สวนพิพัฒน์พงศ์นี่เป็นไม้ที่เขาผลิตไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับผมนะ ก็ ผมแบ่งกระถางละ150 บาทนะครับเอาไปเป็น นะ ในสวนนะครับผมกระดูกแบบนี้นะครับเหลืองทอง ไม่มีหลุดนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ ป้ายกัดสีนะครับผมนะฮะ ของสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับกระถางละ150 บาท นะแล้วดูแผ่นดินทองก็ เนาะที่แรกผมคิดว่า ทำไมมันเหมือนไม้สวนพิพัฒน์พงศ์จังไอแผ่นดินทองผมเพิ่งเคยขายแต่ไม่ใช่นะเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว แตกต่างกันอยู่นะครับผมนะครับ <coughs> กระถางนี้ลดให้นะครับผมไม้ rare item นะครับผม จาก950นะครับนะเอาแบบเทให้เลยนะครับผมนะครับร้อนร้อนนะพ่อค้าร้อนร้อนก็ ไปก่อนนะครับผมนะ ดวงมหาเศรษฐีนะครับชื่อเต็มเต็มเลยนะครับผมนะฮะเป็นสิริมงคลเลยนะไม้ rare item นะครับผมดวงมหาเศรษฐีใครยังไม่มีนะครับ อัษฎาวุธเอาแค่650จบเรื่องเงียบนะครับผมนะฮะ นี่ก็ เดี๋ยวเธอเป็นจอมเธอก็นะอยู่เธอไปก่อน อ่ะ เป็นไม้เมล็ดไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดใบกลมนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ใครจะเอาผมขายสิทธิ์ให้นะครับผมใบกลมนะฮะมีด่างแบบ ลวดลายแบบนี้นะครับนะผมให้อยู่ที่450นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับใครที่เล็งๆอยู่นะครับผมนะ เขาใหญ่แล้วนะเขาใหญ่แล้วนะครับผมก็เลยว่า ด่างแบบนี้นะ ดูนี่ฮะ ครับผมขาย850นะโอ้โหดูหลอดใหม่ลูกค้านะตัวนี้ผ่าออกมานี่สวยสดงดงามนะครับผมนะรับรองเลยว่าลูกนี่แบบไม่มีเพี้ยนเลยนะครับผมเพราะด่างแบบเสถียรนะครับผมแล้วก็เธอทรงเตี้ยเลยนะครับผมนะ จะผ่าได้มากได้น้อยจะผ่าได้แล้วล่ะต้นนี้นะครับผมนะครับ อ่ะ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมฟอร์มสวยๆนะครับ จาก850วันนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ ดูน่าเก็บเหลือเกินนะครับแต่อัษฎาวุธร้อนนะฮะแบ่ง550นะครับผมนะต้นนี้นะครับ550 บาทนะครับผม550 บาท อ่ะ ต้นนี้แม่มานะแม่เลย นะ คือยกแล้วชนกล้องเลยอ่ะเดี๋ยวลงหน่อยเธอลงหน่อย นะวันนี้อาจจะขายไม้ใหญ่หน่อยนะครับผม นะ กระถางนี้นะครับนะ เอาไป500เหมือนกันนะครับผมนะไม่ไหวยังไงนะครับผมนะ หน่อเธอนะครับผมเมื่อกี้มีคน มาหน้าสวนเอาหน่อใหญ่ไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็หน่อ รองลงมาหน่อยนะครับผมนะครับกระถางนี้150 บาทนะครับผมหน่อนะปลูกตั้งแต่3ใบหลอดใหม่มาแสดงว่ารากเดินจิกิ้วแล้วครับผมนะครับ ไปทั่วเลยเดี๋ยวตุนะอันนี้ซันชายนะครับผมกำลังเลี้ยงนะครับ50 บาทนะครับผมซันชายไม่มีเดนะครับผมซันชาย นะ อันนี้น่าจะเป็น ดาราลายไฟนะครับผมนะครับ50 บาทนะครับผมดาราลายไฟนะไม่ใช่เลกาซี่นะครับ เกสรนะเกสร เห็นแวบๆเกสรนะฮะ เอาไป30 บาทนะครับเกสรพรหมลินนะครับผม30 บาทนะครับผม สัญชายแบ่งนะกระถางนี้แบ่งสายใหญ่ไซโตแล้ว50 บาทสัญชาย อันนี้เป็น วังสำราญนะครับผม40 บาทนะ อาจจะแบบ สวยขี้แตกขี้แตเลยนะครับผมเป็นไม้ด่างวังสำราญนะครับ4 ใบนะครับผมกระถาง4แบ่ง40 บาทนะครับผม หอกกระดูกม่วงนะครับผม หอกกระดูกม่วงสวยๆอย่างนี้นะครับผมนะฮะ แบ่ง40 บาทนะครับผมนะคุณลุงคุณป้าเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ซับมังกรซับมังกรหลอดใหม่ล่าสุดนี้ฮาร์ปเลยนะเธอฮาร์ปเลยตัวนี้เป็นหน่อด้วยนะครับผม ซับมังกรนะครับแบ่ง50 บาท เลี้ยงไว้นะ สดๆเลยนะครับผมนะฮะไม่รู้เหมือนกันคิดอะไรไม่ออกอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เลกาซี่เป็นดาราแผงนะครับแบ่ง30 บาทนะครับ นะ30 บาท กระถางนี้ก็เป็นตะวันฉายนะครับผมแบ่ง50 บาทตะวันฉายเป็นไม้ป้ายแดงนะครับเขียวป้ายแดงนะครับผมนะฮะ ตะวันฉาย ต่อมาก็เป็น อ้าว ได้มาต้นเดียวอันนี้ไม้ซื้อมา บางคนอาจจะมีแล้วนะครับผมราศีมิน แต่นี้เป็นตัวแผงราศีมินแบ่ง60 บาทนะครับผมนะไม่ใช่ขี้เหร่นะครับผมนะฮะ ด่างพาสเทลนะครับผม60 บาทราศีมิน นะฮะ ต่อมาก็เป็นลูกของฮาราบาลาไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะไม้ใบกลมนะครับ กระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ไม้ใบกลมนะดำดุนะครับผมดำดุ อันนี้ผมกลัวจะเป็นแบบ โอ้โหเธอยังไม่กลางเลย2 วันแล้ว ผมก็ไม่รู้เธอเป็นเกิดอะไรขึ้นนะครับนะด่างใบกลมนะฮะ ไอ้ลูกของปัทมราชนะผมก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับได้มาครับกระถางนี้ก็150 บาทนะครับผมนะฮะ อันนี้เอาไปเลยนะครับผมสีธรรมราชนะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับ150 บาท ไม้เมล็ด ลูกไม้ สีธรรมราชนะครับผม วันนี้ให้150 บาทนะครับผม เทพศิรินนะครับผมเทพศิริน กระถางนี้นะครับนะแบ่ง100 บาทนะครับผมเทพศิรินนะฮะ กระถางนี้เล็กลงมานิดหนึ่ง80 บาทนะครับผม โชคล่ำซำพาเทลนะครับผม80 บาทโอ้โหสวยมากต้นนี้นะฮะ80 บาท เอาขออีกทีนึงครับผม อะไรนะสะกดรักสะกดรัก สะกดรักถูก <laughs> นะครับฟอร์มใหญ่ๆโตๆนะครับ เอาลงให้อีกนิดนึง90 บาทนะครับกระถาง6คุณลุงคุณป้าสะกดรักนะครับผมสะกดอยู่จริงๆนะครับผมนะ3คลิปแล้ว <laughs> นะเอาลองลงมาหน่อย80 บาทสะกดรักสะกดรัก นะอย่าอยู่เลยอยู่สักต้นเดียวพอนะครับผม แบ่งกันไปนะครับสะกดรักเมื่อกี้เอากาค่าพริกพาสเทลนะครับผมนะ เอาราคาหยอกล้อแล้วกัน30 บาทนะครับผมพาสเทล <coughs> อันนี้อะไรนะ เอาไปไหนแล้วไม่รู้ นะคุณลุงคุณป้าผมลืมชื่อจริงๆเขามีชื่อนะไม้ตัวนี้ ชื่อเขาเพราะมากเลยนะครับผมนะ เอาไปว่าผมขายให้ในราคา150 บาทนะครับผม ผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวใครเอาบอกว่าไอ้ต้นที่จำไม่ได้นะอัษฎาวุฒิ150 บาทนะครับผมนะครับต้นนี้ชื่ออะไรนะ อะไรพัชรามณีแม่บ้านจำได้ผมจำไม่ได้นะน่าจะเป็นไม้ใหม่นะ เพิ่งจะตั้งชื่อเมื่อวานเลยจำไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกนะครับผม ตั้งมาก็หลายวันแล้วล่ะ นะ เอาต้นนี้ ดาราจักรพรรดินะครับผมนะดาราจักรพรรดิ เอาไป50 บาทนะครับผมดาราจักรพรรดินะครับ โอ้ตัวนี้ พี่มิตรเอาไปแล้วเนาะ นะครับถ้าเกิดพี่มิตรดูอยู่ผมขายอีกแล้วนะครับแล้วผมจะขายถูกกว่า800แล้วกันนะครับ ผมจริงผมอยากให้ไปอยู่กับพี่มิตรเหมือนกันนะครับขออนุญาตเอ่ยนามหน่อยนะครับผมนะครับตัวนี้น่าจะไปอยู่ปทุมนะจะได้คู่กันนะครับนะฮะ ลำลูกกา เปิดประมูลที่ลำลูกกานะครับผมด่างเสถียรเหลือเกินไม้ขายสิทธิ์นะครับผมมีอยู่2ต้นนะครับนะ จาก800นะครับผมนะครับแล้วหลอดใหม่มา คือมันเป็นไม้ด่างในอะลูกค้านะครับ ปกติไม้ด่างในแล้วโทนใบกลมอย่างนี้นะ เขามีแต่เก็บกันนะอัษฎาวุฒิไม่เก็บนะครับผม อ่ะ เอาไป650นะครับจบเรื่องเงียบนะครับผมพี่มิตรกับขอประทานอภัยนะได้ไป800นะต้นนั้นแต่กระสีจะใหญ่กว่า หอคำหลวงนะครับผมเอาไป90 บาทนะครับ ซันชายเดย์ไม่ใช่ซันชายเดย์ขอโทษ ซันชาย100 บาทซันชายนี่แต่ก่อนมีประวัติอยู่ผมซื้อมาใบเดียวอะเปิดตัวแรกๆอะนะครับ 5,500 โอ้โหเอ้าไม้เมล็ดลูกค้า ดูนะ ใครที่เล่นไม้เมล็ดแล้วตอนนี้เทนใบกลมนะครับอีตัวเนี้ยโคตรก้านโคตรแข็งเลยนะครับไม้เมล็ดนะไม่ใช่ลูกไม้ ตัวนี้ให้อยู่ที่150 บาทนะครับผมนะ ตัวนี้ก็มีลูกอ่อนด้วยดูดิ ไม้เมล็ดนะครับ150 บาทนะครับผมนะฮะเอาไปแยกหน่อไว้นะครับแล้วก็นะผ่าแม่นะครับผม นี่ไม้เมล็ดดูดิฮะ มาแรงแซงทางโค้งเลยตอนนี้นะฮะต่างชาติ ไม้เมล็ดนะครับผมใบกลมนะครับผม150 บาทนะครับผม โอ้ยอึ่ง แบบไหนมันเป็นอึ่งด่างที่ผมรับมานะครับ100 บาทนะครับผมอึ่งนะฮะ Volcano ไม่ใช่ Volcano ภูเขาไฟฟูจินะครับผม ครับเอาไป60 บาทภูเขาไฟฟูจิ60 บาท มณีนารานะครับผมมณีนาราแบ่ง60 บาทนะครับผมมณีนารามี2ต้นนะครับผมมณีนารานะครับผม60 บาทกระถาง6เทพคอนซูนะครับผม500 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับผมนะ ราศีสิงห์นะครับ100 บาทนะครับผมราศีสิงห์แผงตัวเนี้ยเพราะปกติราศีสิงห์จะ ด่างเหลืองกับด่างขาวใช่ไหมล่ะ ตัวที่จดทะเบียนนะครับแต่ตัวนี้แผงนะครับผมนะแล้วไม่ใช่ราศีมินนะครับนะเถียงกันขี้แตกเลยครับอันนี้ไม้ซื้อครับผม100 บาท กระถางนี้ก็ลูกหนุมานนะ <coughs> หนุมานชัยศรีนะครับผม นะครับ กระถางนี้ผมให้100นะครับผม100 บาทนะครับแม่พันธุ์นะ <coughs> อันนี้ก็100 บาทนะครับไม้สร้างหัวเลยนะครับเอาไปผ่าดูนะครับไม้ด่างนะครับ ลูกมณีลักษมีนะครับผมนะครับ100 บาท150ไม่ขายนะครับให้ราคาไปต่อกันนะครับผม100 บาทกระถาง6ลูกของมณีลักษมีนะครับเป็นลูกไม้นะลูกไม้นะฮะเพราะว่าเธอโดนผ่าแล้ว โอ้อันนี้ก็ลูกมณีลักษมีเต็มกอเลยคุณลุงคุณป้า นะ ขอ150 บาทนะครับผมดูใบล่าสุดโหแดงโคตรสวยเลย นะครับ เนี่ยตัวนี้ผสมกับอสงไขยนะแต่ไม่รู้จะไปทางไหน นะเนี่ยแต่อันนี้ติดไปทางมณีลักษมี อันนี้ฟอร์มกอขอ150นะครับคุณลุงคุณป้านะ ไม้ด่างใบกลมนะครับผมไม้ด่างใบกลมนะฮะกระถางนี้นะฮะ หลอดใหม่ โห สุด สุดๆนะครับ ขอสัก90 บาทนะครับ150 บาทไม่ไปขอ90 บาทนะครับ ซันชัยเดย์170 บาทซันชัยเดย์ตัวนี้นะครับผมใหญ่มากนะครับใหญ่ปานไหนไม่รู้ ครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับกระถางละ150 บาทเลือกหน้าเอานะครับผม แคปมาก็ได้นะครับผมนะ กระถางละ150 บาทนะครับไม่ใช่ออปติมัสไม่ใช่ ทองประกาศอะไรสุวรรณพันอะไรเป็นศิลาหุ้มทองแผงเลยนะครับผมนะครับได้มาแบบนะแล้วก็ ไม่ได้ผ่าเองครับผมนะครับต่อมาก็เป็น ถางนี้ เขาเรียกว่าเจ้าจันเพนนะครับผม2 ใบ 1 หลอดนะครับผมเอาไป130 บาทนะครับผมอยากขายนะครับผม นะ หอคำหลวงนะครับหอคำหลวง60 บาทนะครับผม อู้ซันชัยเดย์กระถางนี้นะ กระถางนี้ ขอ150 บาทนะครับผม150 บาทซันชัยเดย์ เกาะเกร็ดแผงนะครับผม50 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น ใบหอกนะครับผมใบหอกนะฮะใบหอก50 บาทแล้วกันนะครับผมใบหอกนะฮะ อันนี้ก็ใบหอกนะครับผมใบหอก50 บาทนะครับผม50 บาทนะฮะ นี่ครับใบหอก50 บาทนะครับผมนะครับ ไม้ด่างกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะครับผมด่างพาสเทลเลยนะครับผมนะฮะ100 บาทนะครับไม้ด่างนะครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างนะฮะ โชคล่ำสามพาสเทลนะครับผมนะครับ80 บาทนะครับผม80 บาท นะฮะ เทพเจ้าลกนะครับผมเทพเจ้าลกนะฮะ เอาไป200นะครับผมไม่เอาอะไรก็ได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวให้คุณโอ้ยตัวนี้หลอดใหม่ยังไงก็ด่างว่ะเพราะว่ามันมา2-3ติดเลยนะครับ ตัวนี้ขอเอาเท่ากัน200 บาทนะครับผมเทพเจ้าลกนะครับผมเทพเจ้าลกนะ ตัวนี้หน้าตรงปกด้วยนะครับผมเทพเจ้าลกนะ ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างใบกลมนะครับ150 บาทนะครับผม นี่ครับลูกไม้ด่างใบกลมกระถางนี้นะครับ150 บาทนะครับ ลูกไม้ด่างใบกลมนะครับลูกไม้ด่างใบกลมอันนี้เป็นหน่อด้วย เป็นชิ้นผ่าขอโทษทีครับนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะครับ ครับกระถางนี้ก็ลูกไม้ด่างใบกลมเป็นหน่ออันนี้เป็นหน่อนะครับลูกไม้ด่างใบกลมนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับผม หรือชอบต้นนี้ก็ได้นะครับ ต้นนี้ขอ150ครับเรื่องเงียบครับไม้รหัสนะครับ ครับเหลือ2ต้นนะครับไม้รหัส A B C A B C นะครับ เหลือ2ต้นนะครับนะฮะ โคตรสวยนะครับผม150บาทนะครับผมนะฮะ นะครับ กระถางละ150บาทใบกลมบล็อกเลยนะครับผมโอ้ไปโพสต์ขายก็ดีกันนะ ประเทศเขมรน่าจะชอบ ครับ ไวเทค ไวเทคไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับผมนะครับ350บาทไวเทคนะครับผมนะ ลูกไม้ด่าง150บาทนะครับผม150บาทลูกไม้ด่างนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ ไม้ด่างพาเทลนะครับไซส์กระถาง6นะครับกระถางนี้ขอ150บาทนะครับผมนะฮะ150บาทผมก็ไม่รู้ว่าป้าลลิดา เอาต้นไหนไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ150บาทนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับผม มิ่งมงคลนะครับไม่ใช่มงคลมณีนะครับมิ่งมงคลป้ายนะครับผมนะฐานความผิดเอาไป90บาทนะครับผมที่พูดผิดชื่อนะครับผมนะครับ90บาทมิ่งมงคลป้ายนะครับผมนะลูกมณีลักษมีนะครับ100บาทนะครับผม ไม้ด่างนะครับไม้ด่างพาสเทลนะครับผมนะครับ100บาทนะครับอุ้ยด่างดีซะด้วยนะครับผม ดารุมะนะครับผมไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผม250บาทโอ้ตัวนี้ ด่างเท่เหลือเกินนะครับผมกระถางละ250บาทนะครับอ่ะปิดท้ายรายการไปที่ไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮะขมิ้นตองอ่อนกระถาง8นะครับผม350บาทนะครับผม350บาทขมิ้นตองอ่อนนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ